แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรายังคงอยู่กับเงินเยียวยาประกันสังคมนะคะ คลิปนี้มาเช็คสิทธิประกันสังคม มาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ยอดผู้ประกันตนณวันนี้ 9 สิงหาคมนะคะ มีเท่าไหร่เราจะมาอัปเดตในคลิปกัน และขอย้ำนะคะ และขอย้ำยื่นก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดของข่าวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เรียกกันว่าอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับสิทธิ์เงินเยียวยาประกันสังคม ล่าสุด 9 สิงหาคม 2564 สามารถเช็คสิทธิ์ได้ที่ www.sso.go.th นะคะ มาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 ยอดผู้ประกันตน ล่าสุดจะเป็นอย่างไรนะคะ กระทรวงแรงงานย้ำยื่นก่อนได้สิทธิ์ก่อน จากกรณีที่มีการแจกเงินเยียวยาแรงงานผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด ล่าสุด 29 จังหวัดนะคะ ในพื้นที่สีแดงเข้ม หรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ที่มีการประกาศล็อกดาวน์โดยประกันสังคม เปิดลงทะเบียนผ่าน www.sso.go.th มาถึงวันนี้นะคะสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน เผยยอดจำนวนผู้ประกันตนทั่วประเทศ ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 มีผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 รวม 19,220,024 คน อย่าลืมนะคะ สามารถตรวจสอบเงินเยียวยาได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม www.sso.go.th ล่าสุดวันนี้ 9 สิงหาคม สำนักงานประกันสังคม แจ้งผู้ประกันตนมาตรา 33 ใน 9 กิจการ ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในอีก 3 จังหวัดเพิ่มมา มีชลบุรี ฉะเชิงเทรา และอยุธยา ซึ่ง 3 จังหวัดนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนแล้วนะคะ เริ่มจ่ายวันนี้ 2,500 บาทต่อคน ฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยานะคะ อัปเดตกันต่อนะคะ กระทรวงแรงงานแจ้งยื่นก่อนได้ก่อนรับเงินเยียวยานายจ้าง ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐเช่นเดียวกันนะคะ นายจ้างที่อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้ม และอยู่ใน 9 ประเภทกิจการที่ถูกควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ก็จะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คนสูงสุดไม่เกิน 200 คน เพราะฉะนั้นนายจ้างที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐใน 10 จังหวัด 9 ประเภทกิจการ ที่ยังไม่ยื่นของเงินชดเชยนะคะ หรือเงินเยียวยา ขอให้ท่านดำเนินการยื่นแบบความประสงค์ขอรับเงินโดยด่วน ขั้นตอนก็คือเข้าระบบ e-service บนเว็บไซต์ ประกันสังคมนะคะ นั่นก็คือ www.sso.go.th จากนั้นก็กรอกรายละเอียดนะคะ ไม่กี่ขั้นตอนก็จะทราบผลนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ เช็คสิทธิ์ประกันสังคมผ่าน www.sso.go.th สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 และสรุปยอดผู้ประกันตนในเดือนกรกฎาคมนะคะ ย้ำนายจ้างยื่นก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะคะ เริ่มโอนให้นายจ้างวันที่ 10 สิงหาคมนี้